ถ้าประนอมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีเงินเนี่ยในหกในหนี้ที่เขาจะฟ้องร้องเนี่ยนะครับ มันจะมี1คือต้น
ครับ
อือฮึ
นะครับต้นนะครับ2คือมีดอกเบี้ยผิดนัด นะครับ3คือมีค่าใช้จ่ายในการตามหนี้
ค่ะ
นะครับ4มันจะมีค่าใช้จ่ายด้านคดีความค่าทนายค่าอะไรนะครับ
ค่ะ
5มันจะมีดอกเบี้ยที่เขาคิด จนกว่าเราจะชำระหนี้เสร็จสิ้น
ค่ะ
นะครับ ตัวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะได้งอกมาเป็นแสนและอย่างหนึ่งก็คือว่าหนี้บัตรเครดิตนะครับคุณกาญจนาดอกเบี้ยมัน20%ถูกไหม ดอกเบี้ย20%นะครับคุณกาญจนาไปกู้ไปใช้ตอนนั้นนะรู้ตัวป่ะครับว่าดอกเบี้ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
20%ไม่รู้
เด็กจะไม่รู้
ไม่รู้พอมันไม่รู้มันกระทบมาถ้าอะไรก็ตามที่มันดอกเบี้ย20%เนี่ยถ้ามันครบ5ปีมันจะเป็นเท่าหนึ่งพอดีอ่ะ
อืม
นึกออกไหมครับตอนนี้คุณกาญจนาเนี่ยมันมาถึงขั้นถ้าผมดูไม่ผิดมันน่าจะมาถึงขั้นประมาณกี่ปีละ2 ถึง 3 ปีใช่ไหม
มันตั้งแต่49เห็นเขาบอกตั้งแต่49
นี่แหละ49แล้วก็ไม่จ่ายนะ
5 ปีได้
5 ปี
ประมาณนี้แหละครับมันก็จะทบมาเรื่อย ประเด็นมันคือ 60,000 มันถึงกลายเป็นแสนเนี่ยคุณผู้ชม
อืมครับครับมันก็มีที่มาที่ไป
มันมีที่มาหมดครับเพราะว่าเวลาไปถึงที่นั่นเนี่ยศาลเขาจะช่วยเรานะครับคล้ายๆว่าถามว่ามันมายังไงตัวเลขเท่าไหร่ทีนี้ คุณกาญจนาต้องคุยกับทางสถาบันการเงินอย่างนี้ครับณวันนี้คุณกาญจนามีเงินจริงๆที่เป็นเงินเดือนรายได้เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าถ้าหมื่นกว่าเนี่ยนะครับคุณกาญจนาเนี่ยนะครับกินใช้ประจำเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับสมมติว่าอยู่ที่
ส่งได้เดือนเท่าไหร่
15,000 อ้าว กินใช้ส่วนตัวเท่าไหร่
ประมาณ5,000
ประมาณ 5,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลืออีก10,000ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะคุณกาญจนาก็ต้องคุยกับเขาว่าฉันเนี่ยจะใช้จ่ายอย่างประหยัดเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ถูกไหมครับขอเก็บออมเดือนละ
อืม
20,000 หรือ 30,000 สมมุติว่าคุณกาญจนามี 5,000 ใช่ไหมครับก็บอกว่า
ค่ะ
5,000 นี่กินใช้นะครับ และไปสัญญากับพระด้วยนะครับว่าจะไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว
ค่ะ
พลาดหลงมาแล้วเนี่ยนะครับต้องกลับตัวแล้วบอกว่าฉันขอเก็บอีกสัก 3,000 ต่อเดือนเป็นเงินออม
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือตัวเลขที่จะเอาไปเจรจากับเขา
ค่ะ
อือฮะ
เพราะฉะนั้นต้องแบ่ง3ส่วนส่วนที่1ก็คือว่าฉันจะกินใช้เท่านี้นะ
อืม
2ฉันจะเก็บออมเพื่ออนาคตของฉันฉันจะไม่อยากกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอันที่3นะครับก็คือส่วนที่เหลือเนี่ยครับก็นั่งเจรจาเขาว่าส่วนที่เหลือเนี่ย
เดือนหนึ่ง
จะจ่ายกันกี่เดือนนะครับ
เดือนหนึ่งให้ได้เท่าไหร่
นะให้ได้เท่าไหร่ขณะเดียวกันก็ต้องบอกเขาว่าขอความเห็นใจก็ไทยด้วยกันเนี่ย ปรับลดลงมาหน่อย นะครับเช่นดอกเบี้ยที่เคยคิดเป็นเบี้ยปรับเนี่ยก็ขอให้คิดเป็นดอกเบี้ยปกติได้ไหม
ครับนี่
อ๋อ
มันก็จะลดลงได้แล้วเห็นไหมถูกไหมค่าธรรมเนียมต่างๆที่ขอที่คิดกันแพงเนี่ยก็ขอลดได้ไหม
ก็คืออันนี้คุยกับทางนี้ก่อนไม่ได้หมายถึงเป็นศาลใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียกว่าประนอมกันก่อนศาล
คือคุยกับทางแบงค์เลยแหละ
คุยกับทางแบงค์และมันยังมีช็อตหนึ่งก็คือว่า
ในศาล
กรณีที่ไปศาล
อืม
ขอความกรุณาจากศาลท่าน
อืม
นะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเราไม่ใช่อาชญากรเราไม่หนีไปไหนเราอยากจะขอแก้ไขหนี้เรานะครับขอความเมตตาจากศาลว่าเรามีรายได้อย่างนี้เราวางแผนชีวิตเราต่อไปอย่างนี้นะครับก็ขอความเมตตาจากศาลท่านช่วยไกล่เกลี่ยให้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ในขั้นศาลก็ดีนะเขาจะพยายามที่จะให้เรามีใช้อยู่ประมาณ10,000
อืม
ปกติ
ถูกปกติคือ
ส่วนที่เกินตรงนั้นนะอาจจะต้องใช้หนี้ระหว่าง500ถึง1,000
กินใช้ ถูกต้องก็
แต่ 10,000เนี่ยปกติศาลจะให้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยง
ถูก คือ มนุษย์คนเราเนี่ยเราต้องถามว่า
ลูกบ้างอะไรบ้าง ครับ
เราถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างครับ
อืม
อยู่บ้านเช่ากินข้าวถุงกินข้าวกล่องอย่างเงี้ยนะสมมุตินะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องดูเราก็ต้องแจกแจงนะครับเตรียมตัวนะครับเวลาจะไปศาลอะไรเนี่ยเตรียมตัวให้ดีนะครับว่า
ค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่แล้ว
เตรียม
เรามีรายได้รายจ่ายอะไร
ค่าใช้จ่าย เท่าไหร่
อ๋อครับ
อืม
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีรายได้
อืม
15,000 รายจ่ายเราเท่านี้เท่านี้แล้วบอกว่าเราจะไปซื้อโน่นนั่นนี่อีกนะครับไม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมคือบอกว่าเราจะใช้จ่ายเราจะปรับปรุงพฤติกรรมเราที่จะไม่ไปทำแบบนี้อีกแล้ว
คือ ฮะ คือแสดงให้เห็นว่าเรามีเจตนาจะใช้หนี้
ถูก
โดยการเงินที่มีอยู่นี่แหละ
วางแผนอะ
ถูกไหมเป็นการวางแผนทางการเงินและปกติเขาก็จะให้ใช้อยู่ประมาณ10,000เนี่ยตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยู่ในขั้นศาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าทางเราเจรจากันก่อนที่จะขึ้นศาลประนอมหนี้เนี่ย
คุณค่ะ
เราอาจจะต้องเจรจาถ้าไม่ตกลงเราก็ไปแสดงนี่ในศาลได้
แล้วก็ ตอนไปศาลอย่าหนีนะครับไปศาล
ไปเลย
ไปคุยแล้วก็ขอความเมตตาจากศาลท่าน
ครับ
ลักษณะก็คือว่ามันยังมีอีกสองขยักครับคุณกาญจนาหนึ่งคือเจรจากับเจ้าหนี้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
สองไปศาล
เราก็ต้องพูดว่าเราเป็นอย่างนี้จริงๆข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เช็คสอบได้
อืม
นะครับอย่าไปมีรายการ ไม่พูดไม่จริงหรือว่ากักข้อมูลไม่ได้นะครับเวลานี้ต้องพูดความจริงกัน
ครับ
นะครับอย่างที่ถามว่าทำไมผมถึงถามคุณกาญจนาแรงๆตอนแรกนะครับไม่ได้มีจิตเจตนาแต่ถามเพื่อให้ มีสติขึ้นมาว่า
อืมเรา
ฉันไปพลาดหลงมาแล้ว
พลาดจริงๆต้องแก้ไขแล้ว
นะครับเราต้องยอมรับก่อนแล้วเราจะได้เดินหน้าแก้ได้
ค่ะ
ครับ
กระซิบนิดนึงถ้าไปศาลปกติเนี่ยก็จะจ่ายประมาณ500อ่ะถ้าไม่มีเงินจริงๆ
500 1,000
ก็ขอความเมตตาท่านเลยครับ
กาญจนานอกค่ะ
แต่เขาบอกว่า
ขึ้นเลยขึ้นศาลเลยไม่ต้อง
นอกจาก
แต่เขา
กลัว
นี้ค่ะ
บอกว่าเราไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวเขาจะ
ไปดิฮะไปอย่า
พอ เขาบอกว่า
ไปเชื่อ
พอศาลตัดสินแล้วแล้วเขาจะบอกว่าเขาจะ
อ้าวคุณกาญจนาครับ
คุยกับเราอีกทีหนึ่ง
คุณกาญจนาครับถ้าคุณกาญจนาไม่ไปศาล
ไม่เอาไม่เอา
ถูกไหมครับ
ไปเลย
ค่ะ
ก็ถือว่าคุณกาญจนาขาดนัด
อืม
ถูกไหมครับถ้าคุณกาญจนาขาดนัดก็ไม่ไปแสดงตัวที่ศาลก็คือไม่ต่อสู้ถูกไหม
เพราะฉะนั้นฝ่ายคู่กรณีเนี่ยจะเอาเท่าไหร่ยังไง
ฝ่ายนู้นพูดฝ่ายเดียว
ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเอาแสนเต็มแล้ววันนั้นใครจะไปขอความเมตตา
ก็ได้อืม ใช่ แนะนำให้ไปศาล
ผมถามคุณกาญจนาว่าลูกหนี้หรือเจ้าหนี้จะไปขอความเมตตาจากศาล
คุณกาญจนาเองนี่แหละ
คุณกาญจนาจะต้องกล้าหาญที่จะต้องไปศาล
เพราะฉะนั้นไป ต้องไปศาล อืม
ยอมรับกับศาลท่านว่าฉันพลาดหลง
ครับ อืม
และขณะนี้กลับตัวและอยากจะทำอย่างนี้
ครับ
นะครับ ต้องสู้ความจริงก่อนถ้าเราไม่สู้ความจริงแล้วเราจะสู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้ครับ
และศาลอาจจะปรับลดเหลือแค่ 60,000อย่างที่ต้องการก็ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเช่น
ถูกไหม
เอ้ยไปคิดเขา
คุณคิด
28% อย่างเงี้ยเอ้ยขอให้ลดลงมาหน่อยเหลือ7หรือ10หรือ12เนี่ยคุณกาญจนาจะได้ส่วนนั้นมา
เกินไปไหม
เจ้าหนี้นี่เก่งนะบอกอย่าไปศาลแล้วเราเสียสิทธิ์เลยอย่าไปเชื่อ
คือถ้าคิดแง่ร้ายนี่คือเสียสิทธิ์เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปต่อสู้เนี่ยฝ่ายเจ้าหนี้เนี่ยจะเอายังไงกับคุณก็ได้เลยนะถือว่าอ้าวก็นี่ไงนัดเราไม่มาเขาเบี้ยวนัดเพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องทำแบบนี้
อย่าไปเชื่อนะไปเลย ฮะ ใช่ ครับ
นะ
อย่าไปเชื่อเจ้าหนี้ฮะ
คุณกาญจนานอกจากนี้ก้อนนี้มีก้อนอื่นอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ถ้า
โอเค
โอ้
งั้น
ถ้าคุณกาญจนายัง
สบาย
สบายแล้ว
ไม่เชื่อนะครับยังไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดกันคุณกาญจนาโทรไปที่เบอร์นะครับกด12 13นะครับอันนั้นคือศูนย์ให้ความคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินของธนาคารประเทศไทย
ฮะ
ถามเขาคำตอบมันจะออกมาเป็นแบบนี้ 1ยอมรับความพลาดหลง2นะครับทำเรื่องรายรับรายจ่าย3นะครับเดินไปขอความกรุณาจากศาล4ก็คือต่อรองกับเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ
เท่านี้ครับ
อ๋อก็คือต้องไปก่อน
ต้องไปศาล
ควรไปเลยค่ะ
ต้องคุยกับเจ้าหนี้ก่อน
คือคุยกับเจ้าหนี้ก่อนแต่ว่า
แล้วบอกว่าถ้ามันไม่เรียบร้อยก็ตอนที่ไปศาลก็อีกช็อตหนึ่ง
อืมครับ
ครับ
คือถ้าคุยกับเจ้าหนี้แล้วเราสมมติเจ้าหนี้ก็บังคับว่าเอา 9,000 ให้ได้เราไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ไปแจ้ง
แหมพูดยังกับผู้
ไม่
ศาล
เชี่ยวชาญเลยนะ
ต้องถามไม่ถาม
จะเล่าให้ฟังว่ามีเหมือนกัน
พูดเหมือนคนผู้เชี่ยวชาญเลย
ไม่คุณกาญจนาถามเจ้าหนี้เขาตรงๆครับฉันมีเงินเดือน 12,000 นะครับ
คุณจะให้ฉันจ่าย
คุณเอาฉันไป 9,000
แล้วฉันจะกินอะไร
กินอะไร
3,000 บาทต่อเดือนเนี่ยฉันกินอยู่ได้ยังไง
อืม
ถ้าคุณกินอยู่ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ฉันก็ทำได้
อือฮึ
ใจเขาใจเราเขาทวงเราเพราะว่าเราเอาเงินเขาในขณะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เดียวกันเราไม่ได้ว่าจะหนีเราตั้งใจจะจ่ายแต่คุณมาเอาแบบนี้มันก็ไม่ไหว
อืม
มันก็เกินไป
นะ
ก็วันนี้คุยแล้วตอนแรกจะประนอมหนี้คุยแล้วเขาบอกว่าประมาณคิดแล้ว จากฐานที่ส่งฟ้องเขาบอกประมาณเดือนละ9,000กว่า
อืม
ก็เลยบอกไม่ไหวเขาบอกว่าไม่ไหวงั้นก็ต้องไปที่ศาล
งั้นก็ไป
ไปเลย
เอาไปก็ไปเอา
เลยค่ะงั้นไปเลยค่ะ
ไปเลยฮะ
ไปก็ไปไปขอความเมตตาจากศาลท่านเอา
อืม เดินขึ้นศาลเลยเดินขึ้นศาลเลย
มันต่างยังไงครับถ้าเราไม่ไปศาลก็พิพากษาเราไปเรายังมีโอกาสขอเขาเรียกอะไรขอความเมตตาจากศาลในการไกล่เกลี่ยนะครับ
ขอความเมตตา ครับ
คุณกาญจนาผมดูอย่างนี้นะครับคุณกาญจนาไม่ใช่คนไม่กลัวไม่มีไม่หนีไม่ให้แต่คุณกาญจนาเนี่ยเวลานี้มันมีรายได้แบบนี้
ค่ะ
อยากจะจ่าย
นะครับอยากจะกลับตัวแล้วเราพลาดหลงไปเพราะฉะนั้นนะครับขอความเมตตาว่าเบี้ยปรับที่คิดแพงๆลดหน่อยได้ไหมนะครับเราไม่หนีแต่ว่าเราจะจ่ายตามความสามารถที่เราจ่ายได้ขอความ
อืมครับ อืม ครับ
ค่ะ
กรุณาตรงนี้นะครับ
เดือนละ500สบายสบาย
ก็ไม่แน่จะ 9,000
อืม ท่องไว้แล้วเดินขึ้นศาลอย่างอกผายไหล่ผึ่งในฐานะลูกหนี้
ค่ะ ที่ดี
คือเรามี
ที่ดี
เราประสงค์
ความรู้สึกว่าเรากลัวไงเรามีความรู้สึกที่เรากลัวแล้วเราต้องไปพูดในเรื่องที่เป็นความผิดพลาดของเราทำให้เราไม่อยากจะไปครับ
ใช่ เออ ใช่อืม
จริงไหมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเป็นหนี้
ไม่ต้องอายค่ะทุกคนเป็นหนี้กันได้
มีเพื่อนเป็นล้านล้านคน
<laughs> นะคะ
โอเค
เข้าใจ
นะครับ
ไหมครับ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับครับผม
ชัดเจนนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้มีแนะนำไม่ให้ไปศาลด้วย
อ๋อมันคืออย่าง
โอ้เหมือน
โอ้ย
นี้ครับคืออย่างนี้อันนี้ก็เป็นผมเรียนว่าเป็นแท็กติกที่เราไม่ค่อยสบายใจ
เทคนิคเป็นเทคนิคนะ ครับ
นะครับ เพราะว่าคนที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายเนี่ยมี
อืม
ผมคิดว่าคนที่ใช้กฎหมายแล้วก็ เราร่ำเรียนมาเนี่ยมันมีการปฏิญาณมันมีการให้คำสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เยอะแยะนะเรื่องพวกนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับบาปเคราะห์สำหรับคนที่ทำแบบนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอ
อืม
คือฝ่ายทวงก็พยายามจะอยากจะเอาให้ได้เยอะ
ครับ
ทวงไม่ฮะทวงได้แต่ว่า
ที่สุดเร็วที่สุด
ข่มขู่ให้ข้อมูลที่ผิดนะครับหรือไปใช้วิธีการที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมามันไม่ควรละ
อืม ครับ
ใช่
ครับ
ครับ
อืม
ต้องให้โอกาสผู้คน
ครับ
ครับเขาไม่ได้หนี
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับท่านที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองจะดำเนินการอย่างไรเมื่อเป็นหนี้นะคะก็เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้วันจันทร์เราคุยกันในเรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโรนะคะแต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อแล้วก็ตอนนี้มีสายมารออยู่แล้ว3สายด้วยกันขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงค่ะว่ารายการลุงแจ่มออนแอร์ของเรานะคะก็จะร่วมกับเครดิตบูโรค่ะในการให้บริการตรวจข้อมูลเครดิตให้ฟรีเลยนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะรู้ว่าตัวเองนั้นติดแบ็คลิสต์หรือเปล่านะคะอยากจะรู้ว่ามีหนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรในวันพุธที่10 ขออภัยค่ะ14 พฤศจิกายนนี้นะคะ14 พฤศจิกายนวันพุธนี้ที่ใต้ตึกอาคารเนชั่นทาวเวอร์ด้านหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนี่นะคะสามารถที่จะมาได้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่อยู่ในตึกเนชั่นเองก็ดีหรือว่าประชาชนชาวบางนาหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงหรือจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะที่ทราบข้อมูลนี้แล้วอยากจะรู้ว่าตัวเองนั้นติดเครดิตบูโรอยู่หรือไม่ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานนะคะมากันได้ที่อาคารเนชั่นทาวเวอร์ในเวลา
อืม
10 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะสิ่งที่คุณต้องนำมาจริงๆแล้วไม่ต้องบอกก็ได้เพราะว่าคุณต้องติดตัวอยู่แล้วนั่นก็คือบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะคะก็เชิญชวนกันไว้วันพุธนี้ค่ะ
ครับ ครับแล้วยังจะให้คำปรึกษาด้วยนะว่าถ้าเป็นหนี้จะทำไงทำไงจะไม่ติดเครดิตบูโรครับ
ค่ะ
ติด
มีสาย
ถ้ามีปัญหาแล้วจะแก้ยังไง
ครับมีสายเข้ามาแล้วฮะ
ใช่ค่ะสายแรกนะคะคุณดอกอ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญสอบถามเลยค่ะ
สวัสดีเราติดเครดิตบูโรอะค่ะก็เลยอยากจะสอบถามว่ามันมีวิธีแก้ไขไหมอะคะ
โอเค คำว่าติดเครดิตบูโรก็คือว่ามีประวัติค้างชำระใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอดีเราไปค้ำมอเตอร์ไซค์ให้พี่ชายนะคะแล้วพี่ชายปล่อยยึดแล้วรถคันนี้เป็นชื่อเราซื้อ
เราเป็นคนขอกู้ใช่ไหมครับคุณดอกอ้อเป็นคนขอกู้ใช่ไหมครับ
เป็นคนซื้อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพอดีเราจะไปทำบัตรเครดิตพวกอีออนเฟิร์สช้อยอะไรเราก็ทำไม่ได้เลยอะค่ะ
ไปออกรถให้ใครนะครับเมื่อกี้
อืม พี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายอะค่ะ
พี่ชายครับ
อ๋อออกรถให้พี่ชายใช่ไหมครับ
แล้วรถนั่นยึดไปแล้ว
พี่ชายก็เบี้ยว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพี่ชายก็เบี้ยวไปแล้วพี่ชายบอกอะไรคุณดอกอ้อป่ะครับ
เออก็เอารถคืนเขาไปนะคะ
แล้วพี่ชายรับผิดชอบอะไรอีกป่ะ
ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ตัดญาติเลยครับ ข้อที่หนึ่งคุณดอกก็อ้าวจริงป่ะคนเป็นพี่ชายนี่มันควรจะดูแลน้องสาวไม่ใช่เอาภาระมาให้น้องสาว
ค่ะ
ผมแนะนำนะข้อที่หนึ่งตัดญาติโทรมาไม่ต้องรับ
แล้วพี่ชายทำงานไหม
พี่ชายทำงานค่ะ
แล้วเขาไม่มีเงินเดือนเหรอ
ดี เขาไม่มีเงินเดือนเหรอนะ
ไปผ่อนเลยไง
ค่ะมี
อ้าวแล้วไม่
ทำไมไม่รับผิดชอบ
ช่วงนั้น
ผ่อน
ช่วงที่เขาปล่อยรถยึดเนี่ยก็คือเขามีปัญหาแล้วเราก็ช่วยเคลียร์กับทางไฟแนนซ์มอเตอร์ไซค์ให้ก็คือเขาค้างไว้ชำระไว้2 งวดเข้างวดที่3เราก็เลยช่วยคุยให้ก็เขาก็โอเคทางบริษัทเขาก็ยอมพอถึง
ครับ
สรุปก็คือว่าน้องสรุปก็คือน้องสาวไปออกรถให้พอมีปัญหาน้องสาว
งวดที่4 ปุ๊บ ใช่ค่ะ
ยังไปผ่อนให้อีกไป
ก็ไปเคลียร์ให้
ใช่ค่ะ
เคลียร์ให้อีก
แล้วพอเคลียร์เสร็จแล้วยังไม่จบอีกยังเอาภาระมาให้น้อง
โอ้
ใช่
สาวอีกใช่ไหม
ครับ
ใช่ก็คือพอถึงงวดที่4เนี่ยก็คือโดนจับเมาแล้วขับก็เลยไม่จ่าย
อ๋อถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ครับคุณดอกอ้อครับ ลบชื่อออกจากการเป็นญาติพี่น้องกันเลยจบนะครับข้อที่หนึ่งเอาจริงๆผมพูดจริงๆใคร
เดี๋ยวเพราะอะไรเพราะอะไรจะสร้าง
ค่ะ
เพราะว่า
ปัญหาให้อีกหรือเปล่า
ทุก
ยังไม่จบนะแค่นี้
คนเป็นพี่เอาความเป็นพี่น้องมาสร้างปัญหาให้น้องสาวไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆถ้าทำกับผมผมทำเลยนะอันนี้ข้ออันนี้ข้อที่หนึ่งไม่เกี่ยวอ่ะข้อที่สองคุณดอกอ้อต้องทำอย่างนี้ครับ ประวัตินั้นมันมาอยู่ที่คุณดอกอ้อเพราะคุณดอกอ้อไปกู้ถูกไหมครับ นะทีนี้คุณดอกอ้อต้องเดินไปคุยกับเจ้าหนี้รายนั้น
ค่ะ
ค่ะ
คุณดอกอ้อเดินไปคุยกับเจ้าหนี้รายนั้นนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเคลียร์ให้จบว่าหนี้ส่วนขาดเนี่ยเป็นอย่างไร
อ่า
พูดง่ายๆก็คือว่า เราไปกู้เขาได้รถคืนไปแล้วรถเนี่ยเขาต้องเอาไปขาย
อืม
แล้วเอามาจ่ายหนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหนี้ส่วนขาดเกิดขึ้นก็คือว่าขายแล้วได้เงินไม่พอชำระหนี้